เป็น introvert ค่ะ เป็น introvert โดยกำเนิดนะคะในเวอร์ชันแรก ๆ ค่อนข้างจะ extreme social skill ต่ำมากแล้วก็เป็นลูกคนเดียวด้วย ยังยืนยันว่าเป็น introvert อยู่
โอเค
ค่ะแต่ว่าเป็น introvert ที่พัฒนาแล้ว
นึกออกครับ
มี feedback ว่าหยิ่งเป็นอันเนี้ยก็จะชมเชื่อว่าแบบ introvert ทุกคนก็จะต้องโดนแบบนี้ ไม่ค่อยอยากคุยกับใครอ่ะคือไม่ได้แบบไม่ได้เชิดไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าเราดีกว่าใคร เราไม่มี energy แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับเขายังไงค่อนข้างจะ struggle เหมือนกันเวลาที่แบบต้องไปทำงานไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังหรอก คือเราไม่ต้องพยายามเป็น extrovert เพื่อใคร คือ you สามารถ nice ได้โดยที่ you เป็น introvert อะ
โอเค
เออ introvert แต่ไม่ใช่ขี้อายนะคะ ต้อง
โอเค
แยกต้องต้องแยกออกจากกัน
โอเค
ไม่ได้ว่าไม่กล้าแสดงออก เพียงแต่ว่าไม่ชอบแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนเออแต่ขึ้นเวทีได้เนี่ยเพราะว่า introvert อย่างเราไปเจอเขาข้างนอกเราก็คงไม่ชวนเขาคุยใช่ไหม
นึกออกเลย <laughs> ผมไม่รู้จะบอกไงดีว่าผมเข้าใจเรื่องนี้แบบสุดๆเลยว่าผมก็เป็นคนที่ถ้าอยู่นอกกล้อง ผมก็จะไม่คุย
introvert
ผมเป็นพวก introvert แล้ว introvert คืออะไร มันไม่มีคำที่แปลตรงตัวเป็นภาษาไทย แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันก็จะคล้ายๆกับคำว่าโลกส่วนตัวสูงละมั้ง มันไม่ได้เป็นอาการร้ายแรงเหมือนกับโรคฮิคิฮิคิฮิคิโมฮิคิโคโมริ เป็นอาการที่เด็กแยกตัวออกมาจากสังคมซึ่งมีจำนวนมากในประเทศญี่ปุ่น แต่ introvert เนี่ยก็แค่คนที่ชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเล่นเกม เล่นอินเทอร์เน็ต มากกว่าที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกเข้าสังคม แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเข้าสังคมนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผมหมดพลังมากกว่าส่วน